ก่อนรับฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังที่ ติดตามช่อง YouTube นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Facebook สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว TikTok นะคะ แล้วก็ทุกที่ที่สื่อจะไปถึงนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ช่วงเช้าก็เป็นอากาศเย็นนะคะ ใน ธรรมชาติบ้านเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ ที่ต่างจังหวัด ที่บ้านสวนของเรานะคะ แต่ตอนสายๆก็จะเริ่มร้อนนะคะ จะจะแบบ ร้อน อันนี้อากาศก็ มันยังไม่หนาวพอควรนะ แต่อากาศมันเย็น แต่ตอนเย็นน่ะ อากาศก็จะเริ่มแบบเออโอเคมากขึ้นนะคะ วันนี้มีเรื่องสำคัญที่จะมา เอ่อ อ่านให้ฟังนะคะ ต้องขอบคุณ กรมการแพทย์นะคะ กระทรวงสาธารณสุข นะคะ ที่นำเรื่องนี้มาให้ได้ฟังกัน ขอบคุณเว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะคะ แล้วก็ แอปพลิเคชันสนุก นะคะ ที่ได้นำความรู้ดีๆมา ให้ได้อ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ วันนี้อาจจะได้อ่านเองเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มากับหัวข้อที่ชื่อว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กับผลกระทบ ทางผิวหนัง แสบคันเป็นผื่นนะคะ สถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์เขาบอกว่า ฝุ่นละอองในอากาศ เป็นปัญหาที่พบมากขึ้นทั่วโลก และกำลังเป็นปัญหา ที่สำคัญ ของประเทศไทย โดยพบว่า ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นขนาดเล็กมาก มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ไม่เกิน สองถึงห้า ไมครอน ไมครอนนะคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เกินค่ามาตรฐาน ทั้งในกรุงเทพ ปริมณฑลและอีกหลายจังหวัด นะคะ ฝุ่นที่มีอนุภาคขนาดเล็กมากนี้ นอกจาก จะทำให้ มีปัญหาต่อระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ แล้วยังส่งผลกระทบต่อผิวหนัง ด้วย เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อย่อยกันนะคะ ข้อแรกก็คือ ฝุ่นอาจทำให้แสบคัน ผิวหนังเป็นผื่นได้นะคะ นายแพทย์สมศักดิ์ อัครศิลป์หรือคุณหมอสมศักดิ์นะคะ อธิบดีกรมการแพทย์นะคะเปิดเผยว่า ผู้ป่วยที่มีประวัติ เป็นโรคแพ้ฝุ่น ผิวแพ้ง่าย อาจจะยิ่งมีอาการกำเริบได้ง่าย ในช่วงที่ฝุ่นและ เจอฝุ่นนะคะ และอาจจะมี อาการ เริ่มหายใจติดขัด จามบ่อย มีเลือดออกมาทางจมูก ค่อนข้างมาก และ ไหลไม่หยุดได้ เพราะ เมื่อเจอฝุ่น นะคะเมื่อเจอฝุ่นมากมากๆอาจทำให้ ภูมิแพ้กำเริบขึ้น และการที่เป็นคน เลือดออกง่ายนะคะและไหลไม่หยุด อาจทำให้ มีเลือดไหลออกมาทางจมูก มาก ทั้งนี้ ผิวหนัง เป็นอวัยวะหลัก ที่ต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อม และ มลภาวะต่างๆ ตลอดเวลานะคะ ดังนั้น จึงไม่ใช่ อ่าจริงจริงไม่ใช่ เรื่องแปลกที่ฝุ่นละออง ดังกล่าว จะส่งผล กับผิวหนัง ด้วย นะคะ ข้อมูลจากงานวิจัยนะคะพบว่า ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถจับตัว กับสารเคมี และโลหะต่างๆ และนำพา เข้าสู่ ผิวหนัง มีผล ทำร้าย นะคะ มีผลทำร้ายเซลล์ผิวหนัง โดยตรงและทำให้การทำงาน ของเซลล์ผิวหนัง ผิดปกติ ทั้งในด้าน กลไกการป้องกัน ของผิวหนัง จากสิ่งแวดล้อม และการซ่อมแซม นะคะ ผิวหนัง กระตุ้นให้ เกิดกระบวนการ อักเสบ ของเซลล์ผิวหนัง นะคะ ทำให้ เกิดผื่นคัน โดยเฉพาะ ใน ที่ที่มีโรคผิวหนัง อยู่เดิมนะคะ เช่น โรคภูมิแพ้ผิวหนัง หรือ โรคผื่นผิวหนังอักเสบ นะคะ จะมี จะมี อาการนะคะระคายเคือง คันมากยิ่งขึ้น นะคะ ผื่น ผื่นก็จะกำเริบ มากขึ้นได้นะคะ ทีนี้มาดู หัวข้อ อีกหัวข้อหนึ่งนะคะซึ่ง เป็นหัวข้อย่อยอีกอีกต่อหนึ่งนะคะซึ่ง หัวข้อนี้มีชื่อว่าฝุ่นทำให้ ผิวเหี่ยว แก่กว่าวัยได้อีกด้วย นะคะ แพทย์หญิงมิ่งขวัญ วิชัยดิษฐ นะคะหรือคุณหมอมิ่งนะคะ ผู้อำนวยการ สถาบันโรคผิวหนัง กรมการแพทย์ กล่าวเพิ่มเติมว่าการสัมผัสกับฝุ่นดังกล่าว อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ผิวเสื่อมชราได้เร็วขึ้นนะคะ นอกเหนือ จาก ปัจจัยทาง แสงแดดและการสูบบุหรี่ การศึกษาในประเทศ เยอรมนีและประเทศจีนนะคะพบว่าการสัมผัสกับฝุ่นละอองขนาด เล็ก เป็นเวลานาน มีผลทำให้ ผิวเสื่อมชรา โดยพบ การเกิดจุดด่างดำ เพิ่มมากขึ้นนะคะ บริเวณใบหน้า และการเกิดริ้วรอยนะคะ บริเวณ ร่องแก้ม มากยิ่งขึ้น ด้วยนะคะ นอกจากนี้ ยังพบว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า น่ะ มีผลกระทบ แก่ผิวหนัง ได้ทั้งระยะยาวและระยะสั้น นะคะ ดังนั้น การปกป้องผิวหนัง ให้สัมผัสกับ ฝุ่นดังกล่าว ให้น้อยลงที่สุด จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและ จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคน ที่มีโรคผิวหนังอยู่เดิม นะคะ เพื่อ ป้องกัน ไม่ให้โรคกำเริบมากขึ้น นะคะ ทีนี้มาดูวิธี ลดความเสี่ยงอาการ ทางผิวหนัง นะคะ จากฝุ่นนะคะ วิธี ลดความเสี่ยงจาก อาการทาง ผิวหนังจากฝุ่นนะคะ มาดูข้อแรกกันนะคะ ปกปิดร่างกาย จากฝุ่น ด้วยการสวมเสื้อ แขนยาว กางเกงขายาว นะคะ ข้อที่สอง เมื่ออยู่กลางแจ้ง โดยเฉพาะ ในที่ ที่มีฝุ่นเยอะมากเกินไป นะคะ ขออภัยค่ะอ่านผิด เมื่ออยู่กลางแจ้ง โดยเฉพาะ ในที่ที่มีฝุ่นเยอะมากเกินไปนะคะ สาม สามารถใช้กระดาษทิชชู่ แบบปกแบบเปียก เช็ดเนื้อเช็ดตัว รวมถึง ใบหน้าได้นะคะ หากพ้นสภาวะ แวดล้อม ด้านนอกอาคารแล้วนะคะ แต่ถ้าเสียง ข้างล่างดังก็ขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยว เผื่อเผื่อหลายคนสงสัยกันนะเอ๊ะ เสียงใครไล่อะไรนะคะ อ่าไม่ต้องตกใจนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ หลับนอนทันทีที่ถึงบ้าน นะคะ ควรหลับนอนทันทีที่ถึงบ้านหลังจากที่ อ่า เวลาโดนอะไรเข้าไปนะ ก็ ก็คือเวลาอ่อนเพลีย นะคะ เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ต้อง นอนแต่ ก่อนจะนอนก็มีก็ก็ต้องอาบน้ำให้สบายตัวแล้วก็ นอนพักผ่อนไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ งดการออกจากบ้าน หากมีอาการ แพ้ฝุ่น อย่างหนักนะคะ ก็คือ งดการออกจากบ้านไปเลยนะคะถ้า ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไป นะคะก็คือ จะออกไป ก็แต่เมื่อจำเป็นเท่านั้นแต่ ถ้าในช่วงที่มีฝุ่นก็ต้องระมัดระวัง นะคะ ค่ะข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หก ปิดหน้าต่างประตูให้มิดชิดนะคะ เอ่อ ฝุ่นอาจจะมา ในช่วงไหนก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดให้ไว้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ทำความสะอาดบ้านบ่อยๆ เพื่อลดการสะสมของฝุ่นละฝุ่น ภายในบ้านนะคะ ก็คือให้ทำความสะอาด บ่อยๆนะคะถ้าในช่วงสภาวะที่เจอฝุ่นแบบนี้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ หากมีอาการผิดปกติ ทางผิวหนัง อย่างชัดเจนเช่นแสบผิวมาก ผิวแดงมีผื่นขึ้น ควรรีบพบแพทย์นะคะ ก็คือหากมีอาการดังกล่าวเนี่ยควรรีบพบ คุณหมอทันทีเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้ถ้าปล่อยไว้ มันก็จะยิ่ง อาการหนักเข้าไปอีกนะคะ ก็นี่คือข้อมูลจาก กรมการแพทย์นะคะกระทรวงสาธารณสุข นะคะที่ได้นำมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าสาระน่ารู้เหล่านี้ควรจะมี ประโยชน์กับคุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เออ ก็ สำหรับวันนี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นะคะ วันนี้อ่านอ่านได้เร็วหน่อยเพราะว่า อ่าปกติแล้ว อ่าถ้าถึงสิบนาทีอ่าสิบเอ็ดนาทีขึ้นไปถ้าคนใน TikTok จะฟังไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า เอ่อ ใครที่ฟังไม่ได้ก็ เอ่อไปตามต่อได้ที่ Facebook หรือ YouTube นะคะก็ได้ นะ ไม่ว่ากันนะคะ เอ่อ ในช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก กรมการแพทย์นะคะกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ที่นำความรู้ดีๆมาฝากให้ได้ฟังกัน นะคะในช่วงนี้ เวลา ที่จะอ่านนิยายแทบจะไม่มีเลยนะ ก็มาทำรายการเดี่ยวนะคะเพิ่งจะ เคยทำรายการเดี่ยวมา เป็นรอบๆเลยแรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่ รู้สึกจะเดือนที่แล้วแล้วล่ะนะคะ ก็ ดีใจที่ได้ออกรายการเดี่ยวแต่จริงๆแล้ว เอ่อ ไม่นัดนะคะว่าวันไหนวันไหนเพราะว่า ดิฉันไม่ทราบว่าจะได้ออกขึ้น ขึ้นไปออกทาง YouTube ในช่วงไหนนะคะ ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะ อัพ จะอัพ โหลดคลิปได้เร็วหน่อย นะคะถ้าไม่มีกิจธุระจำเป็น นะคะ แต่สำหรับทางทาง Facebook กับอ่า TikTok นะคะ ก็อาจจะลง อาจจะแบบ ก็คือ Facebook อ่ะมัน ลงได้อ่าประมาณ นี้นะคะประมาณนี้ ลงได้ยาวหน่อยแต่ถ้าเป็น Facebook เนี่ย ความยาววิดีโอน่าจะสิบนาทีนะคะแต่ถ้าหลังจากนี้ก็ ตัดออกตัดแล้วนะ ก็ไม่ได้มีภาคไม่ได้ตัดภาคสองออก นะคะแต่ วันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาทางจะพยายามหาทาง ตัดเสียงรบกวนออกไม่ให้มันมี นะคะจะได้ เอ่อ จะได้ แบบเอ่อฟังได้มีอรรถรสมากขึ้น นะคะ วันนี้รายการนะคะก็ เอ่อ จะต้องขอ อำลาไปก่อนนะคะนำรายการลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะยังไม่บอกนะคะว่าวันไหน นะคะ แต่เชื่อว่า มาจับรายการทุกครั้งจะต้องมีสาระน่ารู้ อ่านทุกครั้ง นะคะ อาจจะเป็นอ่าอาจจะเป็นที่ดิฉันอ่านเองหรืออาจจะมีผู้ช่วย อ่าผู้ช่วยมาอ่านนะคะซึ่ง หลายคนคนตาบอดด้วยกันก็ อาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าเออ ใช้อะไรนะแต่ มีบางคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็อยากทำตามแต่ เอ่อ ของบางคนมันรุ่นแต่ละเครื่อง เครื่องของบางคนก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ อย่างที่บอกคือ ถ้าจะทำจริงๆนะก็ เอ่อ สามารถใครอยากจะเอาความรู้ให้ดิฉันนำไปนำไปใช้ในรายการก็สามารถ เอ่อ ส่งมาทางข้อความส่วนตัวได้ค่ะ ดิฉันจะนำไปออกอากาศให้ให้ทางรายการนะคะ แต่จะใช้ อ่า ตัวช่วยในการอ่านนะนะคะ ถ้าใครอยากที่จะนำคลิป อ่า นำสคริปต์มาให้ดิฉัน ใครอยากจะนำ อ่า สาระน่ารู้อะไรมาให้ดิฉันก็สามารถส่งมาทางแชท Messenger ส่วนตัวได้ หรือถ้าเป็นไลน์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะปักหมุดเฟซไว้ในใต้คำอธิบายนะคะ ถ้าใครจะให้นำเรื่องอะไรไปออกอากออกอากาศ ก็ส่งมาได้นะคะ ในช่วงนี้ก็ ความรู้อาจจะไม่ซ้ำกันนะคะ ไม่ซ้ำกันเลย สักกับข้อนะคะ สักเรื่องเลยนะคะ แต่จะพยายาม จะพยายามให้มัน เอ่อ อ่านติดขัดน้อยที่สุดนะคะ หรือถ้าท่านใดอยากจะนำเสนอเรื่องอะไรหรือบทความอะไรที่มันยาวๆอ่ะสามารถส่งมาให้ได้ค่ะ ดิฉันจะนำไปออกอากาศทางรายการให้นะคะ ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะปักปักหมุดเฟซเฟซบุ๊กแล้วก็เอ่อ Messenger ไว้เอ่อปักหมุด Facebook แล้วก็ไลน์ไว้นะคะ ขออภัยค่ะ ปักหมุด Facebook แล้วก็ไลน์ไว้นะคะ จะได้จะขอเป็นเพื่อนแล้วก็เอ่อจะได้อัพเพื่อนแล้วก็เอ่อมีอะไรมีข้อความมีบทความดีๆอะไรมาก็จะออกอากาศให้ฟังกันนะคะ แต่วันนี้ก็เท่าที่หาได้นะคะ ส่วนใหญ่จะมาจากสนุกสนุก ดอทคอม ทั้งนั้นนะคะ ไม่มีอะไรนอกเหนืออย่างอื่นอ่าจมูกทำจมูกนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณเอ่อ สาระน่ารู้นะคะจากแหล่งต่างๆนะคะที่มาจาก เว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะคะ ที่ได้นำความรู้มาให้ดิฉันได้ออกรายการแล้วก็อ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน นะคะแม้ว่าจะมีตัวช่วย อ่านให้บ้างหรือจะสลับกันอ่านเองก็ได้นะคะมันก็แล้วแต่ว่า ใครจะ ยังไงนะคะ อ่าทีนี้ เมื่อวานนี้นะคะ มีโทรศัพท์ ถึงดิฉันแต่ดิฉันกำลังอ่านอ่านอัดรายการอยู่ก็ เมื่อประวันนี้เงียบนะคะเพราะว่าดิฉันปิดปิดเสียงรบกวนเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เสียงรบกวนมันดังเวลาที่ดิฉันกำลังอัด รายการอยู่นะคะ เอ่อ มี เอ่ออันนี้ไม่ได้โทษใครนะคือ คนที่โทรมาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าดิฉันอัดรายการอยู่นะ เอ่อก็ ไม่ว่าอะไรนะคะเพราะฉะนั้นใครที่โทรใครที่มีเบอร์ดิฉันนะคะ ก็ เอ่อ อันนี้คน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 ที่โทรมาเมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวนะคะไม่ ไม่ว่ากันเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีเบอร์ดิฉันอยู่นะคะก็ อย่าโทรกรุณาอย่าโทรมาในช่วงที่ดิฉัน อัดรายการนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ขึ้นเบอร์พอดีว่า มันอ่านขึ้นเบอร์เมื่อวานที่ลงไปนะคะ โชคดีหน่อยที่ ดิฉันได้เปิดหน้าจอเอาไว้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดังมันจะดังเป็นเบอร์โทรศัพท์อยู่เรื่อยๆนะคะนะคะก็ กรุณารักษามารยาทนิดนึงนะคะในการโทรถ้าวันไหนที่ดิฉันไม่ได้อัดรายการ ก็สามารถ โทรเข้าไป คุยโทรโทรเข้าไปอะไรได้แต่ ยกเว้น Messenger เพราะว่า Messenger น่ะ ใครโทรมามันจะขึ้นมันจะขึ้นแจ้งเตือนมาแต่มันจะไม่ มันจะไม่ ดังเพราะว่า ดิฉันปิดเสียงรบกวนเอาไว้ ไม่ให้มันดัง นะคะเวลาที่ดิฉันอัดรายการ นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะก็ เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย
สิบสอง กำลังชาร์จ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภาพพื้นหลังรายวันปุ่ม ไอคอนแนบพื้นที่ว่าง แปดร้อยเจ็ดสิบสอง หยุดปุ่ม